ยำถาดมหาสมุทร นะคะทั้งร้านอยู่ในนี้หมดแล้ว รอบที่แล้วมาคิดว่าใหญ่แล้วนะ รอบนี้ใหญ่กว่า อันนี้ 990 เท่านั้นเธอ นี่ ร้าน แบบเขานะโซโว
แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหมตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับแกก็ว่าวุ่นทุกทีอยากให้แกตั้งเวลาหยุดน่ารักสักนาที
วันนี้นะคะหนูหรี่อยู่ที่บางแสนจ้าบอกเลยว่ามาบางแสนกี่ครั้งก็ต้องแวะร้านนี้ ร้านยำแสนวอนนะคะ อยู่ตรงข้ามกับแหลมแท่นเนาะซึ่งหรีพาที่บ้านนะคะมาเที่ยวพัทยาบางแสนก็เลยแวะบางแสนก่อนมีพ่อมีเมท่าแล้วก็มีเมมที่แบบน่ารักมากแต่ก่อนอะข้างหลังเนี้ยเวลาคนมากินอาจจะต้องแบบตากฝนหน่อยแต่เขามีหลังคาแล้วเย็นสบายมากข้างในเธอเดี๋ยวเรามาดูคุณน้องยำกันว่าวันนี้จะเป็นยำมหาสมุทรถาดใหญ่นะคะแต่ว่าจะไม่ใส่ปลาร้าเพราะพ่อกินปลาร้าไม่ได้เนาะอยู่ตรงข้ามเนี่ยแพนไปดูก่อนตรงข้ามเป็นทะเลบางแสน นะฝั่งตรงข้ามคือเราสามารถดูวงดูวิวใครที่ชอบกินแกงใต้อยากทำแกงใต้กินเองสามารถสั่งได้เลยค่ะเครื่องแกงใต้ใหญ่หนูหรี่นะคะน้ำยาปูคั่วกิ้งไตปลาแกงเหลืองแกงส้มกะทิพริกสามารถสั่งได้เลยตายแท้100%ค่ายมา30
ได้นะครับ
ปีแล้วนี่ใหญ่หนูหรี่เครื่องแกงใต้ใหญ่หนูหรี่นะคะสั่งได้เลยนะ
ง่ายแกงง่าย ต้นแกงไม่เป็นแต่แกงเป็นแกง
ใครแกงไม่เป็นก็แกงได้เลยนะคะเอาไปทำตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยสั่ง5ถุงขึ้นไปส่งฟรีถุงใหญ่สั่งถุงใหญ่5ถุงไปแถมกะปิด้วยนะคะแล้วก็ถุงเล็ก50 บาทถุงใหญ่120ร้อยแน่นอนสามารถสั่งที่เพจเครื่องแกงใต้ใหญ่หนูหรี่นะคะเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันซึ่งจะ
มามีอะไรบ้างคะในนี้ ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา
ไอ้เป็น ปูทะเลไข่ดองนะครับ
ปูทะเลไข่ดอง
ก็กุ้งสุกกุ้งสดนะครับ
กุ้งสุกกุ้งสดนะคะ แล้วก็
อ่า ปูมา
ราดด้วยกับนี่
ปูมาแซลมอนรวมกันได้หมดเลยนะครับ
ปูม้าแซลมอนนะคะ
หอยแครงนะครับปลาหมึกรวมกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ มันอลังการมากเลยถาดนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
990ครับ
990แต่มันใหญ่มากแล้วนี่
โอ้โห
ยำถาดมหาสมุทรนะคะ ร้านยำแสนวอน990 บาท ดูไข่ไข่ก็มีตั้ง3ไข่ในนี้เนี่ย อันนี้มีไข่โอ้ไข่ปูไข่ปลาเรียวกิวไข่แมงดา
ไข่
มากับหอยแล้วก็มีน้ำจิ้มโอ้ ยำมหาสมุทรค่ะ ทอดมันกุ้งค่ะ
แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหมตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับแกก็ว่าวุ่นทุกที
นี่
อยากให้แก
สารพัดอันนี้คือรวมมาแล้วทั้งทะเลรวมทะเลมาหมดแล้วนะคะทั้งร้านอยู่ในนี้หมดแล้วโอ้ รอบที่แล้วมาคิดว่าใหญ่แล้วนะรอบนี้ใหญ่กว่าอันนี้990เท่านั้นเธอทั้งปูทั้งกุ้งทั้งหอย
ไข่แมงดาไข่ปลาริวกิวไข่ปูหอยนางรมกุ้งสุกปูไข่ดองอีก ไข่หมึก โอ้เยอะมากนี่คือปูไข่นึ่งนมสดค่ะ นี่ มาเป็นอย่างนี้เลยมาทั้งตัวเลยค่ะซีฟู้ดเลยเธอ ดูไข่ก่อน มาเลยอาปะเลย เริ่มต้นคือน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดคือมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มแบบที่ชอบอันนี้คือแบบเรากินบ่อยมากร้านนี้นะคะทุกครั้งที่หนูหรี่มาบางแสนต้องแวะสดมาก ร้านซีฟู้ดซี เธออันนี้มันมีแบบปูกุ้ง ไข่แล้วก็มินี่จ้ะ นี่ ร้าน แบบข้าวหน้าโซโว ซึ่งเขามีนี่ด้วย มะม่วง กันเชียงเธอ เนียนๆเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ นี่ มา ถามว่ารสชาติเป็นไงก็คือทั่วไปเธอข้อแก่อาหารทะเลสดคือปูคือไข่พวกเนี้ยมันสดอยู่แล้วพอมันมาราดน้ำจิ้มนิดหน่อยมันก็อร่อยเดียวเธอมันมีความเนื้อหวานอยู่แล้ว เธอ ปูค่ะ แบบเน้นเนื้อน้ำยำไม่มะเน้นเนื้อ ถ้าถูกอย่างมาสดถูกอย่างโอเคเลยน้ำยำที่ร้านนี้นะคะจะมีความรสชาติแบบความเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด เค็มบางๆแต่นี้มันไม่ใส่ปลาร้ามันเลยเค็มน้อย มาเป็นปูไข่ดองบางเธอ ว่านมันมาเลย ซ้ำไข่เลย ข้อราดน้ำ ร้านนี้จะบอกว่าเรื่องอาหารทะเลเคยคุยกับเจ้าของร้านนะคะเขาบอกว่าเขามีเรือประมงออกเองแล้วเขาเลยขายได้ในราคาที่แบบว่า น่ารักน่ารักแล้วก็แบบหาเองสดทุกวันนะอาของเขาเหมือนอาหรือลุงหรือสักพ่อหรือสักอย่างนี่แหละ หมึกกับกุ้งพร้อมกันเลยค่ะ ให้จุกๆเลยเธอดู กรุบๆเลยอ่ะ ข้าวหนังรม อันนี้พอกินไปแล้วตัวหนึ่ง แควกเลย นี่ค่ะ อาปะ ตามด้วยห้อมเจียว เอ้ยเดี่ยมเจียวห้อมมาเจียววะอ๋อ จริงๆอะเมนูนี้นะคะสามารถสั่งได้ว่าเป็นทะเลสุกหรือทะเลสดนะกุ้งตัวใหญ่มากเลยรู้ อันนี้ค่ะเป็นเมนูพื้นบ้านของเขาเมนูหนึ่ง หมึกผัดน้ำดำ เขาจะผัดออกหวานๆเค็มๆแล้วมีความหอมอ่ะ หอมตัวหนำมึกอ่ะ หมึกเดียวทอดเอา
ได้
<laughs> ด้วยความที่มันเป็นหมึกแดดเดียวเธอก็จะมีความเค็มนำขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้เค็มมากนะเค็มแบบ กินเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ข้าวเหนียวอ่ะน่าจะฟินกว่านี้นี่เลย ย่อยมากเลยน้ำจิ้มมีสองแบบ เป็นแบบบ๊วยกับแบบมะขาม เย่ยมาก เนื้อกุ้งเลย เธอแล้วได้ข่าวว่าเขามีเมนูตำถาดด้วยเราอยากลองเป็นตำถาดยกครกเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยทางละอู้
นะครับ
เธอแค่ดูสีน้ำตำก็คือแบบน่ากินแล้วว่า นี่ปลาร้านัวๆเลยเนาะ
เป็นปลาร้าโนดๆนะครับเป็นปูม้านะครับ
เป็นปูม้าด้วยตำปูม้าปลาร้านัวๆมีอุ้ยแล้วเขามีเครื่องเคียงเป็นไก่ทอด
นะครับ
เป็นกุ้ง โอ้ น่ากินมากอันนี้เท่าไหร่ครับ380
380ครับ
โอ้โหมีหอยอะไรนะหอยเนี่ย
หอยหวานครับ
หอยหวานด้วยว้าวโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะโอ้
ตำไหมคะ
ส้มตำไหมฮะ เขามีนี่กันนะแซ่บหลายๆเด้อ นี่เขามีไส้ตำกันเด้อ มา ค่ะ
ยกตัว
กรุบกรุบ ปลาลาวดี เขามีหมูทอดให้ด้วย ส้มตำ
คอหมูทอด
ไม่ติดดีปีไปแล้วเดียวเผ็ดตายหงมา อ่ะ พอกินได้ตำปลาร้าด้วยเนาะ ไม่มิ้นเลย
ไม่เหลือ ใครกินได้
ป้องทะเลอย่างสดเลยอะ ร้านนี้อีกอย่างที่อร่อยคือไก่ทอด นี่เราจะใส่อะไรก็ใส่ได้ไปเลยอะ มา
ไอ้นี่ไปพูดใส่กระปัดนะกูนะ
ร้านยำแสนวอนนะคะมาได้เลยเธอการันตีว่าอาหารเขาแบบสดของทะเลคือสดจริงแล้วราคาคือน่ารักมากแล้วอยู่ติดทะเลเห็นวิวทะเลแล้วบรรยากาศร้านคือดีมาก พนักงานก็บริการดีแล้วตอนเย็นน่าจะมีดนตรีสดด้วยเดี๋ยวนี้นะคะ มากันได้นะคะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนูหรี่ด้วยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แกจะหยุดน่ารักกี่โม บอกฉันได้ไหมตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับแกก็ว่าวุ่นทุกทีอยากให้แกตั้งเวลาหยุดน่ารักสักนาที